ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพร้อมกับอาวุธในมือ
นี่เลยครับโอ้ย
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
<laughs> ตัวนี้เป็นอมยิ้มยักษ์ครับผมพี่ก็ได้มาจาก
อมยิ้มโดเรม่อนยักษ์
ต้องโอนอมยิ้มโดเรม่อนยักษ์เลยเนาะต้องชูให้ดูหน่อยว่ามันเป็นอมยิ้มโดเรม่อนจริงๆ
ไม่ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็นตีคล้องครับผม <laughs> ตีระฆังตามวัดนะฮะ
อันนี้ได้มาจาก
อันนี้ได้มาจากประเทศฮ่องกงครับ คือจริงๆแล้วเมืองไทยอาจจะมีมั้งพี่เดินไปพี่ว่าพี่ไม่เคยเห็นพี่ก็ซื้อมาเลยแล้วกัน แต่ตัวนี้มัน made in ไต้หวันครับผม
แต่ซื้อมาจากที่ฮ่องกง
ใช่ครับ ซึ่งซื้อที่ใต้ถุน
แล้วก็มารีวิวที่
ใต้บ้านครับ <laughs> คือทุกอย่างเป็นใต้หมดเลย นี่ฮะ
แกะเลยอยากเห็น
อยากดูข้างนอกก่อนนะครับ ก็คือมันก็มีโดเรม่อนนะฮะล่าเริงนะครับผม นี่ฮะแล้วก็มีชิซุกะนะครับผมเป็นโดเรม่อนจัมโบ้นะครับโอ้โหชิซุกะแก้ผ้านะครับ
ให้ดูตรงนี้หน่อย
อันนี้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ยิ้ม
แป้นแลน
แป้นแลน
นี่ฮะ
แกะเลยอยากรู้
โอเคครับ แล้วนี่เขาก็ใช้ไอตัวรูดสายไฟด้วยนะครับ เข็มขัดสายไฟ อันนี้ครับเราก็เริ่มแกะกันเลยนะครับผม
ชำแหละ
แป๊บ
ไอ้
โอ้โหเต้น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 
แล้วมันเปิดได้
เฮ้ยโอ้โหสวยมากเลยอ่ะอ๋ออันนี้เหรอ เฮ้ย สุดยอดเดี๋ยวต้องรีวิวให้น้องๆดูก่อนต้องรีวิวให้น้องๆดูก่อนว่าตัวเนี้ย มันเป็นอมยิ้ม ที่มันอยู่ข้างในเพียบเลยเนี่ย
อยากกินแล้วมันคือกระดิ่งแมวโดเรม่อนอ่ะกระดิ่งโดเรม่อนอ่ะ
ฟุ้งฟิงอ่ะดูดิ
เฮ้ยน่ารัก อยากกินเลยน่ารักน่ารัก
ต้องเน้งติงนั่งติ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 งเจ้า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 
แกะเลยนะ
อ่ะแกะเลยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงตด
ไม่ใช่ นี่มันคือไม้ชักโครก
ไม่ใช่นั่นมันจุกจุก จุกคลี่มา แหม่ ปล่อยดู ตึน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 
เสร็จแล้ว
โคตรสดเลย ไม่ต้องเบื้องหลังหรอกอันนี้เอาตรงๆเลย
มา
ครับ ต่อ <laughs> ต่อเอาเป็นว่า เราจบคลิปกันไปเลยครับตอนนี้โดเรม่อนคางช้ำไปหมด พี่เฟิร์นไม่ชอบก็บอกตรงๆก็ได้เหวี่ยงเลย นี่นะครับก็มีทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นใจแอนชิซุกะโดเรตันและ
ชนะได้เป็น
ใจแอนดูทีละอัน
ไม่กินได้ไหมชอบ
นี่นะ
นี่ไม่ปั๊ม
ว่า
อุ้ยน่ารัก
นี่ตัวแรกหยิบมาเป็นนี่เลยครับ
ไม่กินได้ไหมน่ารักอ่ะมีชิซุกะอันเดียวด้วย
นี่
กินอันเดียวพอนะ
เอ้า ก็ต้องกินให้รู้รสว่าข้างในเป็นยังไงอยู่น้องๆถามใช่
แล้วเราว่ามันรสไม่เหมือน
ตัวไหนนี่ตัวไหน
โนบิตะ
โนบิตะครับ ครับ ตัวนี้
แอน
แอนมาแล้วนี่ครับ
โดเรมอนเล่นดิซูเนโ
อฮะตัวนี้ รู้สึกว่าก็จะมีอยู่แท่นี้แหละครับผม นอกนั้นก็จะเป็นตัวซ้ำไปซ้ำมาก็มีโดเรมอนปากจูนะฮะอู้หูโดเรมอน <laughs> แล้วก็มีใจแอนแลบลิ้น ต้องของจริงต้องใจแอน <laughs> ใจลงไม่ได้
เฮ้ยไม่อยากกินอ่ะ
อ้าว
เอาต้องเอาลูกรสเลยเหรอ
เอาพี่อิงกินนะทางนั้น
ไม่เอา
นั่นไง
มากกับเอาสุกะพี่อิงเอาใจแอน
โอเคคือ อันนี้นะครับข้างในฮะ
ไหน
เปิดออกมาครับเนี่ยฮะ เป็นรสอะไรไม่รู้แต่มันเป็นสีขาว นี่ฮะ ให้พี่อิงดมก่อน ต้องบอกว่าเคยกินคูก้ารสนมไหม
เคย
ไม่เหมือนเลยครับ <laughs> เหมือนคูก้ารสนมเลยครับผม และให้ไปกินใกล้ๆอย่างนี้ครับ
รสไหนอ่ะ
อร่อยมากพี่เฟิร์นลองกินดิ
ไม่เอ้ย อันนี้เฮ้ยมันเหมือนรสเดียวกันแน่เลย
อย่าบอกผมนะครับ
นี่คือคุกก้ารสนม
ใช่ครับลองกินอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นรสนมผสม
<laughs> ขี้ฟัน อันเนี้ยคุกก้ารสนมเหมือนกันเลย
เชชนก่อนไหมฮะ
ไม่เอาชนอะไรล่ะก็
ไม่เหมือนกินไวน์
อันนี้ถ้าหมดกันไม่กินเก็บไป
อ้าว แกะออกมามันก็เสียศูนย์
เดี๋ยวพี่อองกินได้ไม่รู้หรอกว่ามันแกะ
พี่อองกินไหมครับ
หมุนเก็บให้เนี้ยพี่อองก็ไม่รู้เลย
มาคืออาหารไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นโดเรม่อนอันคือ
โนบิตะ
อร่อยมากครับ
อันนี้รสนมเหมือนกัน
รสนมครับถ้า
ไม่มันมีดำๆอยู่อันนึงนะ
อันนั้นเสียหรือเปล่าครับ
อันดูอันนั้น อันนี้โดเรม่อนยิ้ม
ครับอันนี้ ซูนิโอะร้องไห้ครับผม เมื่อกี้มียิ้มมาแล้ว
รสนมเหมือนกันเลย
ทุกอันอ่ะรสนมหมดไอ้ที่สีดำนั้นน่าจะเสีย ถ้างั้นสรุปกันนะครับว่าสิ่งที่ได้มากับไอ้เจ้าอมยิ้มตัวใหญ่นี้ก็คือ
ที่ปั๊มส้วม
1 อันนะครับ ไม่ใช่ครับและนี้ก็คือจะเป็นขันนะครับเวลาเราไม่มีสายฉีดน้ำนะเราก็ตักขึ้นมา
แต่คือแบบน่ารักอะ
น่ารักมาก
ให้คะแนนความน่ารักนี่
เท่าไหร่เต็ม 10ให้เท่าไหร่
ให้20เลย
นั่นเกินนะฮะ
และนี่ก็อาจจะเป็นมันเป็นนี่เนี่ยอีกนี่เคย
เดี๋ยวร่วงอีก
นี่มันเป็นอ่ะในโดเรม่อนใช่ไหมมันจะเป็นบ้านแคปซูลที่ตั้งอย่างนี้ใครเคยดูอะไรอย่างนี้
รู้ไหมอันนี้รสอะไรฮะ
รสอะไร
ชิมก่อน
ยัง
น้องๆคนไหน อยากได้นะครับผม
ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่ารสนม
นึกว่าจะให้เนาะ ก็อันนี้นะครับก็โดนจองไปจากแถวบ้านพี่อิงเรียบร้อยแล้ว
ก็คือพี่เฟิร์นนั่นเอง
ครับผมสำหรับตัวอมยิ้มยักษ์โดเรม่อนนะครับผมก็ฝากรีวิวตัวถัดไปไว้ด้วยนะครับก็จะมีพี่อิงมาแจมมั่งเล็กน้อยนะครับถ้ามีโอกาสอันดีก็จะมาช่วยกันรีวิวสนุกๆกันวันนี้พี่เฟิร์นและพี่อิงไปก่อนนะครับฝาก Subscribe 108Life ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันบ๊ายบาย